สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มาเยี่ยมสวนของบ้านของ เอฟ ซี นะครับ บ้านของ เอฟ ซี นะครับ มีปลาด้วยนะครับ ปล่อยปลาด้วยนะครับ ปล่อยปลา นะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บ้านบ้านๆนะครับ เกษตรพอเพียงนะครับ สวนมะเขือนะครับ มะละกอนะครับ นี่ครับบ้านสวนนะครับ บ้านสวนของ เอฟ ซี นะครับ ให้มาถ่ายทำให้นะครับ บ้านสวน ทางเข้าหัวโศกนะครับ หัวโศก บ้านของคุณตาสีนะครับ บ้านสวน เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี คนแก่นะครับ ให้มาถ่ายทำบ้านสวนให้นะครับ เอาไปลง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คนสระนะครับ คนบ่อปลานะครับ ที่วัดธรรมศรีบุญนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศคนบ่อปลานะครับ
ครูมาครูมาครูมาให้เบิ่งพร้อม
วันนี้ก็หลายท่านเหมือนกันนะครับ
สิได้เอาคืนเออ
วัน
แม่นล่ะเนาะ
เขากำลังสิไทย
วันนี้นะครับ
ห้ามไทยเอาทางดากเด้อบอกหลายเที่ยแล้วเด้
นะครับ บรรยากาศ
แต่มึงไปสมใจ เปล่ากำลังทายถ้ำอยู่ เปล่าทายถ้ำลงมานี่
นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ่อปลา
เห็นว่ากระไดว่าตี
เห็นว่ากระไดมาอยู่ได้ล่ะ
เป็นเพี้ยนไหนบอกบอกเล่าใส่เป็นต้นผักกบทั้งคุณเลยนะยาย
นะครับ
เอามาจัดการเต็มเด้อ
เอาเดี๋ยวเบิ่งมันหันบ่เพียกัน
โอ้แต่เสียดายดินย้อนให้มันเนาะสมสมผลเนาะ ไหน
จ้า
หักไผ่
ยายเอาไปทางนั้นเลย
หักไผ่
พูนพูนงาม
หักไผ่ได้อยู่นี่มันเป็นหักไผ่ มันมันสิบ่
เฮ้ย
ไปให้
บรรยากาศญาติธรรมนะครับ ปั้นบ่ม วันนี้ไม่ได้สาบแผงนะครับ ปั่นปั่นเบิมนะครับ ปั่นเบิม บ่ได้สาบแผง แต่ปั้นเบิมครับ อากาศร้อนมากนะครับ วันนี้นะครับ แต่ก็ยังสู้ สู้เพื่องานใหญ่นะครับ งาน หน้านะครับ บรรยากาศของ บรรยากาศของ บรรดาลูกศิษย์นะครับ ญาติธรรม นะครับ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ก็ยังสู้เหมือนเดิมนะครับ
อยากไปฟังอาบาลอยกระบัง
ผสมดินกับปูนนะครับ ผสมดินกับปูน
โอ้ย มุ้ยยองฟัง
ดินกับปูนนะครับ ใส่กับปูนครับ ก็อยู่ได้กับประมาณสามปีนะครับ เป็นต้นแบบนะครับ ต้นแบบ บ่อ บ่อน้ำนะครับ นะครับ บรรยากาศ นะครับ อันนี้ก็ทีมงานแม่ครัวนะครับ ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ ลงมาช่วยงานนะครับ ทีมงานแม่ครัวนะครับ นะครับ อันนี้ก็ทีมงานหลักนะครับ ตรงมุมนั้นเป็นทีมงานแม่ครัวนะครับ ถ้าไม่มีแม่ครัว เราก็ไม่ได้กินข้าวนะครับ พอดีแม่ครัวทำกับข้าวนะครับ ทำกับข้าวใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ลงมาทำงานช่วยนะครับ ทีมงานแม่ครัวครับ แม่ยายต้อยนะครับ ทีมงานแม่ครัวกับแม่ยายจอกนะครับ ทางนี้ก็เป็นยายเพนนะครับ ยายเพนยายอังนะครับ แล้วก็พ่อยายกิจนะครับ อันนี้ทีมงาน คงจำได้นะครับ ทีมงานต้นกล้านะครับ ทีมงาน
มาดอกได้เล็ก
คนน้ำนะครับ ยายหวานนะครับ ยายจันนะครับ แม่พรนะครับ ก็เยอะเหมือนกันหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ ได้บุญได้กุศลกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ